น้ากับเนี่ยมันก่อน
สวัสดีครับหมาน้อยครับ
มองกล้อง
หมาน้อย ไอ้หมาน้อย หมาน้อยกับผีบ้านะครับ
กินน้ำ เอา กูมาพิการมากินน้ำมากินน้ำ
ปล่อยนู่นนะ
มันสิหยามันหยามันโดดแต่มือมันหยาด
อันนี้ว่างงานนะครับ
นี่ส่งงานมาให้หาเห็ด
มีเอ มีเอลว่างงานนะครับ เอามุงมาเปิดสิ เอามุงจีบมาเปิดแนวบ้านเนี่ย
เปิดว่าเป็นยังไง
ใช้อยู่ไง
เอาเอาสิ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 หัวไม่สิ จับตัวด้วย
เอาขึ้นมาพี่ นี่คือโสมหน้ามุ้งจีบนะครับ มุ้งจีบกันยุงนะครับมุ้งพับจีบกันยุงนะครับ มุ้งจีบสวยๆครับ ทนทาน ทนทานกันยุงได้ สบายครับ ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ
ไปเบิ่งวิธีเก็บรักษาไปเลย
นี่นี่รูดได้เก็บได้พับเก็บได้นะครับ
เก็บข้าววิธีเก็บ
เราจะลงในช่อง
กันยุงกันแมลงวันได้กันคนไม่ได้